เมื่อวานมีการเลือกตั้งนายกอบจจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
สู้กันจริงๆอยู่สองเบอร์
อืม
สู้กันจริงๆอยู่สองเบอร์
ใช่ค่ะ มนชัยกับสิริพันธ์ อืม
เบอร์หนึ่งมนชัย
ค่ะ
บ้านใหญ่อดีตนายก
อบจ ใช่ค่ะ เขาก็ครองพื้นที่ได้เหมือนเดิม
กับเบอร์สาม
สิริพันธ์ คุณประจักษ์นุกูล
หรือหนูนา
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็กลุ่มพลังส้ม
ทิ้งห่างกันพอควรนะคะแนนอะ
ปรากฏว่าปรากฏว่ามนชัยบ้านใหญ่อดีตนายกชนะขาด
สองแสนกว่ากับหนึ่งแสนกว่า
สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ขณะที่หนูนาสิริพันธ์พลังส้มปลุกไม่ขึ้น
ค่ะ ได้แค่หนึ่งแสนสี่พัน
แพ้ยับแต่ ก็ได้หนึ่งแสนกับสี่พัน
ใช่ ห่างกันแสนกว่าคะแนนอะแสนหนึ่งอะ
อืมอืมอืมเดี๋ยว
อืม ห่างกันเยอะอะอันนี้ห่างกันขาดอะ
เดี๋ยวเอาเพจขึ้นเลยไหมเอาเพจขึ้นเลยไหม
ต้องบอกเลย
เอาเพจขึ้นเลยไหม
นี่มาแล้วมาแล้ว อันดับหนึ่งคนนี้เองมนชัย ค่ะ
ครับครับโอเคโอเค
อืม
เปลี่ยนเพจเปลี่ยนเพจผมไม่รู้ว่าเปลี่ยนเพจ
ค่ะ ไปเปิดใจหมออ๋องเลยไหม
อ่ะอ้าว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 
ไปกันที่คุณปฏิพัฒน์สันติพาดาค่ะอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งอดีตสสพิษณุโลกที่ทำให้มีการเลือกตั้งรอบนี้แหละ สวัสดีค่ะ หมออ๋องคะ
สวัสดีครับหมออ๋องครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับคุณดนัยครับ
ครับครับครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นผมขอย้อนความสักนิดหนึ่งเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ เมื่อครั้งที่มีการเลือกตั้งสสเมื่อปีที่แล้วนะครับคะแนนพรรคของพรรคก้าวไกลที่พิษณุโลกเนี่ยได้เท่าไหร่นะฮะจำได้ไหมฮะ
ครับ
คะแนนพรรค อืม
เอาคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
ก็
ค่ะคะแนนปาร์ตี้ลิสต์
เอ่อราวๆอยู่ประมาณแสนแปดครับผม
แสนแปดหมื่น
หนึ่งแสนแปดหมื่น
แสนแปดหมื่น
แสนแปด
ครับ
แสนแปดหมื่นมาครั้งนี้เลือกตั้งนายกอบจ
หมื่นค่ะ
ปรากฏว่าหนูนาได้หนึ่งแสนกับสี่พัน
ครับ
คะแนนมันหายไปกลมๆก็คือมันหายไปแปดหมื่นมองได้อย่างนั้นได้ไหมครับ
ก็เอ่อจะมองอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็ลดลงไปราวๆเกือบสามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ
โอ้ครับ
อ๋อ
ครับ
ครับครับครับ
คนใช้สิทธิ์หายสามสิบเปอร์เซ็นต์อืม
ครับ แสดงว่าคน
ใช่ครับก็ก็เป็นเป็นปกติของการเมืองท้องถิ่นที่ยังไม่ได้มีการแก้กฎหมายให้ประชาชนเลือกตั้งล่วงหน้าได้ครับ
ครับครับเอ่อโอเคหนูนาแพ้ล่ะแต่ในความพ่ายแพ้หมออ๋องจะวิเคราะห์อย่างไรมันแพ้จริงๆหรือไม่หรืออะไรอย่างไรครับ
ครับ อ๋อเป็นเป็นความพ่ายแพ้ที่แท้จริงครับก็คือผู้สมัครแชมป์เก่าคุณมนชัยก็ยังทำงานได้ได้ใจประชาชนอยู่ครับแล้วก็
อืม
ตอนแรก เราก็คิดว่าเขาไม่น่าจะป้องกันแชมป์หนักหน่วงขนาดนี้นะครับแต่ว่าแกก็ขยันหาเสียงมากแล้วก็ทำโซเชียลมีเดียได้ดีด้วยครับก็สมควรเป็นผู้ชนะแล้วครับ
ครับ อ๋อครับ
อืม
จุดแข็งของคุณมนชัยคืออะไรครับไอ้เรื่องการเข้าหาประชาชนเราก็เข้าหาเช่นกันนะครับแต่อะไรที่เป็นจุดชี้ขาด
ก็ผมคิดว่าเรื่องนี้มีสองสามปัจจัยนะครับปัจจัยที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นการเลือกตั้งนายกเพียงแค่คนเดียว ไม่มีการเลือกตั้งสจด้วยเพราะฉะนั้นการรณรงค์แบบคนเดียวทั้งจังหวัดเนี่ยครับถ้าเทียบกับแชมป์เก่ากับหน้าใหม่เนี่ยแชมป์เก่าก็น่าจะมี พื้นฐานมากกว่าอยู่แล้ว
ครับ
นะครับถ้าถ้าเป็นการแข่งกันด้วยการลงสจครบทั้งจังหวัดเนี่ยการเดินเคาะประตูบ้านเนี่ยก็จะทำให้น่าจะน่าจะทำให้คุณหนูนาเนี่ยได้รับการประชาสัมพันธ์ที่ทั่วถึงมากกว่านี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ประเด็นที่สองก็คือว่าการหาเสียงในระยะเวลาอันสั้นเนื่องจากมีการลาออกก่อนเนี่ยครับทำให้การรับรู้ของพี่น้องประชาชนเนี่ยยังค่อนข้างจำกัด นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าไปในตอกซอกซอยนะครับไปตามชนบทไปตามเขาเนี่ยก็ยังค่อนข้างยากแล้วก็เวลาไม่ทัน
ครับ ครับ
ก็เลยคิดว่าตรงนี้ครับมันก็เป็นจุดปัจจัยที่ทำให้การประชาสัมพันธ์ในเขตนอกเมืองครับยังยังเป็นไปได้ยากอยู่
ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็ประเด็นประเด็นสุดท้ายผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่คุณมนชัยเนี่ยมีโอกาสอยู่ในตำแหน่งเนี่ยยาวนานถึงสิบสองปีนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพื้นฐานการลงพื้นที่การอะไรแบบนี้ครับมันก็จะลงลึกแล้วก็มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนกว่าอันนี้ก็ก็ยอมรับโดยตรงเลยครับว่าการลงเลือกตั้งแบบ ลาออกแล้วก็ลงเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วันเนี่ยพวกเราก็ลงด้วยข้อจำกัดจำนวนมากนะครับ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยคะแนนของทางก้าวไกลเนี่ยเมื่อเทียบกับขอโทษครับคะแนนของทางทีมคุณหนูนาเนี่ยครับเมื่อเทียบกับตอนที่ผู้สมัครคนเดิมตอนลงเลือกตั้งปี หกสาม เนี่ยก็เติบโตขึ้นประมาณ สองจุดห้า เท่าครับ
ครับ
ก็เป็นที่น่าพอใจระดับหนึ่งครับ
ครับครับ ในสามปัจจัยที่ทำให้แพ้ปัจจัยที่สามจะเป็นปัจจัยหลักหรือไม่การที่คุณมนชัยอยู่มาตั้งสิบสองปีรากของระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันจะอย่างลึกและก็กว้างจนกระทั่งยากที่จะโค่นอันนี้เป็นปัจจัยชี้ขาดเลยไหมครับ
ผมว่ามันก็เป็นทั้ง จุด จุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของคุณมนชัยที่เราตัดสินใจลงรอบนี้นะครับ
ครับ
คือถ้าอยู่มา สิบสอง ปีเนี่ยแล้วก็ผลงานไม่ดีเนี่ยพี่น้องประชาชนก็อาจจะอยากเปลี่ยนก็ได้
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ในทางกลับกันก็มีจุดแข็งอย่างที่คุณดนัยพูดก็คือ สิบสอง ปีเนี่ยแต่แกก็มีผลงานเอาไว้เยอะอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบที่เรารับท
ค่ะ
ใช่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 เพราะรากของระบบอุปถัมภ์มันก็อย่างลึกนะอัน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 นี้มันก็เป็นธรรมชาตินะครับเห็นบอกว่าครั้งนี้คุณมนชัยหันมาเปิดแนวรบในโซเชียลมีเดีย
ราบตั้งแต่ต้นแล้วครับ ครับ
มากขึ้นแล้วก็ดู มีทักษะที่สูงขึ้นด้วยใช่ไหมครับในเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดีย
ครับก็ ผมก็ยังไม่ได้ประเมินในด้านของ ยอด engagement หรือว่าการเติบโตของฐานเพราะฐานของโซเชียลมีเดียนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าในเรื่องของปริมาณเรื่องของสไตล์เนี่ยคุณมนชัยก็ปรับตัวมาเยอะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ใช้สื่อใหม่อย่าง TikTok หรือว่าอะไรเข้ามาช่วยด้วยก็เป็นอันนี้ซึ่งอันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีคู่แข่งเลยเนี่ยผมว่าคุณมนชัยก็คงจะไม่ต้องปรับตัวแล้วก็สร้างสรรค์วิธีใหม่ๆเพราะว่าการเลือกตั้งอบจรอบนี้ครับสิ่งที่เราต้องตัดสินใจลงเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่มีใครแข่ง
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าไม่มีใครแข่งเนี่ยประชาชนก็ไม่มีทางเลือกแล้วการเลือกตั้งก็จะไม่พัฒนาขึ้น
ครับ ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ผมคิดว่าก็เติบโตด้วยกันทั้งคู่ครับ
ครับ ครับ มันจะเป็นเงาสะท้อนบอกล่วงหน้าถึงถึงผลการเลือกตั้งซ่อมสสเขตหนึ่งพิษณุโลกได้ไหมครับ
ผมว่ามีปัจจัยที่ใกล้เคียงกันอยู่เรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องของการไม่มีสิทธิ์ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยผมอาจจะเรียกได้ว่าอาจจะเท่านี้หรือว่ามากกว่านี้ไม่เยอะมาก
ครับ
นะครับ แต่ว่าปัจจัยอื่นๆต่างกันหมดเลยครับปัจจัยอื่นๆก็คือมันไม่ใช่การเมืองท้องถิ่นที่คิดถึงผู้บริหารท้องถิ่นแล้วแต่พูดถึงงานในสภา
ครับ
พูดถึงหมุดหมายสำคัญของการเลือกตั้งครั้งต่อไปในปี เจ็ดสิบ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า จิตวิทยาหรือว่าบทสนทนาของพี่น้องประชาชนก็จะต่างกันมากพอสมควรแล้วก็ถ้าเป็นรอบของ การเลือกตั้งซ่อมเนี่ยก็จะเป็นการลงเลือกตั้งอย่างเป็นทางการในนามของพรรคประชาชนครับ
ครับครับแต่คราวนี้ถ้าผู้มาใช้สิทธิ์เป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยน้อยกว่าเมื่อปีหกหกเยอะๆมันก็มีผลเหมือนกันใช่ไหมครับถ้ามาใช้สิทธิ์กันน้อยนะ
อ๋อแน่นอนครับแน่นอนอันนี้เป็นผลผลโดยตรงเลยครับ เพราะว่า คะแนนจำนวนมากที่ไว้วางใจผมในรอบที่แล้วเนี่ยก็มาจากการเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็ต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นการถ้าการรณรงค์มาใช้สิทธิ์น้อยนะครับผู้
อืม ครับ
ผู้มาใช้สิทธิ์น้อยเนี่ยก็จะส่งผลโดยตรงครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็คิดว่า เรารับทราบข้อจำกัดนี้อย่างดีแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธครับว่าต้องเป็นหน้าที่หลักของเราในการรณรงค์ครับ
ครับครับคะแนนที่หนูนาได้ครั้งนี้หนึ่งแสนกับสี่พันเศษๆนะครับมันจะหนาแน่นในเขตอำเภออะไรบ้างครับเท่าที่ดูข้อมูลในเบื้องต้นนะครับ
ก็จะเป็นเขตอำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเป็นหลักเลยนะฮะ
อำเภอเมืองเป็นหลักครับแล้วก็จะแพ้ไม่มากในเขตที่พรรคก้าวไกลได้สสเขตครับผม
อ๋อครับครับแต่นอกนั้นมันจะมีอำเภอที่เขาเรียกว่าชายแดนที่แพ้กันกระจุยเลยใช่ไหมนะ
อ่าใช่ครับใช่
อืม
ครับ
ถ้าใช่อำเภอชายแดนที่จะแพ้กระจุยโอเคคำถามสุดท้ายครับ ในการเลือกตั้งซ่อมสสพิษณุโลกนะฮะจะปรับกระบวนทัพอะไรอย่างไรจะเน้นอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ค่ะ
ครับก็ผมคิดว่า ถ้าการเลือกตั้งซ่อมรอบนี้ครับมันคงต้องใช้การเคาะประตูบ้านที่เยอะขึ้นนะครับ
เคาะ
เพราะ
อืม
ประตู
ว่าตอนเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยเรามีเวลาไม่พอ
ครับ
ค่ะ
นะครับที่จะเดินทีละซอยทีละเส้นเลยนะครับทีนี้เราก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้สมัครนะครับว่าเขาทำงานหนักได้มากแค่ไหน
ค่ะ
แล้วก็เพราะว่าเราพึ่งพากระแสระดับชาติไม่ได้
อืม ครับ
นะครับ อ่าแล้วก็พอไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยคะแนนบ้านต่อบ้านนะครับหรือว่าเพื่อนบ้านต่อเพื่อนบ้านที่พูดคุยกันเนี่ยก็จะเป็นจุดชี้ขาดครับผม
ครับ โอเคเอาละครับขอบคุณมากครับหมออ๋องครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีมากครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
คุณปฏิพัฒน์สันติพาดาค่ะยอมรับความพ่ายแพ้การเลือกตั้งรอบนี้อืม
ครับ